เฮ้ยแก นี่มันโครงการ ACT นี่นา
เออใช่ดีน่าสนใจมากเลยเว้ย
ฉันว่านะมันเกิดมาเพื่อฉันเลยล่ะ แล้วมีช่องทางวิธีการสมัครทางช่องทางไหนบ้างล่ะเนี่ย
โหยแกมีหลายช่องทางเลยเนี่ยสมัครทางตู้ก็ได้เดี๋ยวพาไปไหม
ไปสิตู้ไหนอะ
นี่เลย
เนี่ยแกตู้นี้เลยเข้าไปนะเล่มใหญ่ๆเลยนะ
ดีมาก ลืมบอกกติกาเลย ข้อแรกให้บันทึกคลิป 2 นาที ข้อที่ 2 บอกชื่อรหัสของคุณ ข้อที่ 3 บอกเหตุผล 3 ข้อปังๆที่ทำให้เราต้องเลือกคุณ
นี่ไงแกเขามีขั้นตอนการอัดวิดีโอบอกด้วย
เออดีเลยแกก็ทำตามนี้เลยดิ
โอเคเลยแก
อ๋อ แกจะบอกว่าที่ AIS Academy อ่ะเขายังมีอีกหลายช่องทางเลยนะ แกจะอัปโหลดวิดีโอเข้าโซเชียลอินทราเน็ตใน ACT Site ก็ได้
แต่ฉันได้ยินมาว่านะแก เราจะ save ไฟล์เป็นวิดีโอส่งทางอีเมล ACT ก็ได้หรือว่าจะ
อืม
save ใส่ thumb drive ส่งที่อาคาร AIS 1 ชั้น 25 ก็ได้นะแก
อ๋อดีจังเลย ถ้าเรามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะแก เราก็โทรไปที่เบอร์ 5012 ACT Contact Center เก็ตนะแก
get แก แต่ฉันไม่ไหวแล้วฉันไปถ่ายก่อนนะ
ไปถ่ายคลิปเหรอ?